ช่องเคไทย สวัสดีครับ คลิปนี้พามาเที่ยววัดอีกคลิปหนึ่งนะครับ วัดแห่งนี้อยู่บนเขานะฮะ เดี๋ยวคลิปนี้จะพามานะครับ ที่ตำบลหนองขามอำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรีนะครับ วัดเขาตะแบกนะครับ วัดนี้คือเป็นวัดหนึ่งนะครับ ที่เป็นอันซีนของศรีราชาชลบุรีนะครับ มาเที่ยววัดเขาตะแบกแห่งนี้นะครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้นี่นะครับ ก็คือโบสีนะครับริบบิ้นสีนะฮะก็คือจะมีทั้งหมดหกสีนะครับ ซึ่งทางวัดก็จำหน่ายนี่สีละสามสิบบาทนะครับ แต่ละสีก็จะมีความหมายแตกต่างกันไปนะครับ ซึ่งความหมายก็จะถูกเขียนไว้ที่ริบบิ้นเลยนะครับ ว่าสีอะไรหมายถึงความหมายว่ายังไงนะครับ ก็เขียนชื่อนะครับ นามสกุลนะฮะใส่ที่ริบบิ้นได้เลยนะครับบริเวณด้านหน้านี้นะครับ ก็จะมีดอกไม้ธูปเทียนนะครับสำหรับให้ประชาชนที่มาเที่ยวชมเนี่ยได้ซื้อไปไหว้พระนะครับ ถ้าจะซื้อต้องซื้อที่นี่เลยนะครับ ด้านบนไม่มีไม่มีจำหน่ายนะครับ ด้านข้างๆนี้ก็จะมีองค์พระนะฮะสำหรับ เอ่อให้มาไหว้พระขอพรทำบุญกันก่อนนะครับ ก่อนที่จะขึ้นเขา เสร็จจากไหว้พระตรงบริเวณนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนเขากันนะครับ ปีนี้ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ เดือนที่ผมมานี่คือเดือนกรกฎาคมนะฮะ เดี๋ยวมาอัปเดตกันนะครับ สองปีที่ผ่านมาที่ผมเคยมาครั้งนี้ครั้งครั้งแรกนะครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองนี้จะมาอัปเดตกันนะครับ ว่าปี สองพันยี่สิบสี่ หรือ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับ วัดเขาตะแบกแห่งนี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง เอกลักษณ์นะครับ เอกลักษณ์ของวัดที่นี่นะครับ นี่ฮะก็คือ ริบบิ้นสีที่เราได้เช่าบูชามานะครับ แล้วเราได้เขียนชื่อนะครับ นามสกุลนะฮะ เขาก็จะนิยมมาผูกนะครับ ตรงนี้คือบริเวณสะพานทางเดินที่จะขึ้น เอ่อ ไปเขาด้านนู้นนะครับ จะเห็นว่ามีริบบิ้นสีที่ผูกเต็มไปหมดเลยนะครับ ก็ถือเป็นสีสันแล้วก็เป็นไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของวัด เอ่อเขาตะแบกแห่งนี้เลยก็ว่าได้นะครับ สวยงามมากนะครับนี่ฮะเต็มไปหมดเลยตามราวสะพานสองฝากฝั่งนะครับ ผมซื้อมาครบหกสีเลยนะครับ สีละสามสิบบาทนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทที่ผมซื้อมานี่จะมีครบหกสีเลยนะครับ ก็เดินไปผูกไปเรื่อยๆนะครับ ตามจุดที่เราคิดว่าเหมาะสมนะฮะ ริบบิ้นสีนะครับที่ที่ผูกไว้ตามราวสะพานนี้นะครับ ดูแล้วสวยงามมากนะฮะเนี่ยคือเป็นเอกลักษณ์เลยเป็นไฮไลท์ก็ว่าได้นะครับ เดินเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ตามสะพานทางเดินเข้ามาเนี่ยก็จะมาถึงบริเวณตีนเขาแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะร่มรื่นหน่อยนะครับ จะเป็น ลักษณะของป่าไผ่นะครับ ต้นไผ่ขึ้นค่อนข้างเยอะนะฮะ มีสองทางนะครับ มีสองทางที่จะขึ้นไปบนบนยอดเขานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทางที่เขาว่าสั้นกว่านะครับ แต่ก็ชันนะฮะ ใครที่มีปัญหานะครับ ผมเคยขึ้นไปแล้วนะครับ ก็ผมต้องลงนะครับ ผมไม่ไหวนะครับ เลี้ยวซ้ายเลยนะครับ สำหรับใครที่อยากจะเดินชิวๆสบายๆนะครับ ตรงนี้จะเป็นทางลาดนะครับ เดินขึ้นเนินไปเรื่อยๆนะครับ ถึงก็หอบเลยนะครับเดินนานๆนะฮะเพราะว่า เดินขึ้นเขานะครับ
ย้อยแล้ว เริ่มตก
ความชันเนี่ยผมว่ามีมีสามสิบสี่สิบองศาได้นะครับ ก็จะมีจุดพักนะครับจุดนั่งพักต่างๆนะเป็นระยะระยะนะครับสำหรับใครที่ไม่ไหว
หอบขึ้นเลย
อัปเดตอีกครั้งนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เดือนนี้เดือน กรกฎานะครับ หลังจากที่มาเมื่อปีที่แล้วนะครับปีนี้มา อัปเดตสถานที่ให้ให้ชมอีกทีหนึ่งนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง เท่าที่ดูนะครับ ก็ไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนักนะครับ แต่ตอนนี้ <laughs> เดินขึ้นเนินนะครับเดินยาวนู้นนะครับข้างหลังนู้นนะเดินยาวมาเลย ขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ แทบ แทบไม่ไหวครับตอนนี้ หายหายใจแรงมาก ก็คงอีกพักหนึ่งก่อนจะถึงข้างบนนะครับ หายใจแรง หายใจแรงขึ้นแรงขึ้นนะครับ ก็เห็นมีป้ายเตือนนะครับห้ามให้อาหารลิงนะครับก็คิดว่าบริเวณนี้น่าจะมีลิงป่าอยู่นะครับ แต่ผมมา ครั้งก่อนนู้นแล้วก็ครั้งนี้ผมยังไม่เห็นลิงเลยนะครับ
แต่หนูว่าขึ้นทางนั้นจะเร็วกว่าไหม
นี่ครับความชันนะครับคือเดินนานๆนี่ก็ถือว่าเอาเรื่องเหมือนกัน เดินเดินขึ้นเนินมาครับ ความชัน เกือบเกือบสี่ห้าองศาแล้ว มาถึงตอนนี้แล้ว ถ้าปวดแรง ตรงบริเวณนี้นะครับเมื่อก่อนเมื่อก่อนยังไม่มีหลังคานะ ก็ ทางวัดเพิ่งจะมาทำหลังคานะครับ นี่ครับปี ปีที่แล้วที่ผมมา ตรงนี้ไม่มีหลังคานะครับ มาอีกทีปีนี้ ทางวัดทำหลังคาขึ้นมาแล้วนะครับ ก็เป็นจุด พักแดดเป็นร่มเงานะครับสำหรับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวนะครับ สำหรับใครที่จะไปสกายวอล์กนะครับก็ สามารถเดินลงตรงนี้ได้เลยนะครับ ข้างล่างก็จะเป็น ร้านค้าสวัสดิการด้วยนะฮะ
หมดแรง
สำหรับผมนะครับผมจะขึ้นไป วิหารหลวงพ่อโสธรด้านบนโน้นก่อนนะครับ ทดสอบ สมรรถภาพร่างกายตัวเองนิดนึงนะครับ ว่า ปีนี้นะครับร่างกายเป็นยังไงบ้างนะ
<laughs> ใกล้แล้วจะถึงแล้ว
อีกเยอะอีกเยอะ ออกอาการเหนื่อยนะครับแฟนผมถึงกับหัวเราะนะครับ นี่ครับมองย้อนกลับลงไปทางที่เดินขึ้นมาเมื่อกี้นะครับถือว่าชันมากนะครับบันไดนี่ก็ไม่ได้นับเหมือนกันนะว่ามีทั้งหมดกี่ขั้นนะ นี่ในที่สุดนะครับในที่สุดก็ขึ้นมาถึงยอดเขาแล้วนะครับ ตรงบริเวณนี้คือ วิหารหลวงพ่อโสธรนะครับ
นี่หลวงพ่อโสธรองค์ใหญ่
ก็เป็นจุดจุดหนึ่งนะครับที่นักท่องเที่ยวนิยมขึ้นมา ท่องเที่ยวกันนะครับจะเป็นวิวมุมสูงนะครับตรงนี้สามารถมองดูธรรมชาติได้ค่อนข้างงดงามทีเดียวนะฮะ ภายในวิหารหลวงพ่อโสธรนะครับก็จะมีองค์พระนะครับให้มากราบไหว้สักการะกันนะครับ อุตส่าห์ดันด้นขึ้นมาจนถึงยอดเขานะครับของวัดเขาตะแบกแห่งนี้นะครับก็มาขอพรกับองค์พระท่านนะครับ ก็สวยงามนะครับวิหารหลวงพ่อโสธรที่บนยอดเขาของวัดเขาตะแบกแห่งนี้นะครับ นี่ฮะขึ้นมาก็ถือว่า ไม่ผิดหวังนะ เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภกันนิดนึงนะครับว่าได้อะไรนะฮะ
เบอร์ที่เบอร์ที่สิบ เบอร์ที่สิบ เบอร์ที่สิบ
รอบวิหารนะครับเนี่ยก็จะมีฆ้องมีระฆังให้ให้เคาะให้ตีกันนะครับ
นี่เหรอ อันนี้ต้องเคาะค่ะ ดังดี
ริบบิ้นริบบิ้นนะครับประชาชนหรือคนที่มาเที่ยวนะก็ยัง เนี่ยผูกเต็มไปหมดเลยนะครับขึ้นมาบนยอดเขาแห่งนี้ก็ยังมีผูกนะฮะ แล้วทางลงนะครับก็จะเป็นอีกทางหนึ่งนะครับก็คือตรงนี้สามารถที่จะเดินตรงไปที่ เอ่อสกายวอล์กได้เลยนะครับ ขึ้นกับลงในความชันไม่ต่างเลยนะฮะ เดินมากๆนี่เอาเรื่องเหมือนกันนะครับหัวเข่านะครับกระแทกตึกตึกตึกลงไปนี่นะฮะ
เขียว เพราะว่า ต้นไม้นี่ก็เข้าใจขึ้นนะ ดีนะที่เขาไม่ตัดเขาก็มีความ
ตามราวสะพานตามต้นไม้ตรงทางเดินที่จะลงไปสะพานสกายวอล์กตรงนี้นะครับ ก็ยังเห็นนะครับมีริบบิ้นผูกกันเป็นทิวแถวเยอะเยอะมากนะครับ
โอ้
ในที่สุดนะครับก็ลงมาถึงชั้นล่างนะฮะตรงนี้เป็น
นี้ก็อยู่
ข้างหน้านู้นคือสะพานสกายวอล์กนะครับแต่แต่เห็นมีป้ายให้เลี้ยวซ้ายก่อนนะครับคือ คือการที่จะไปเดินสะพานสกายวอล์กนี่ครับต้องต้องไปซื้อตั๋วนะครับจะมีค่าเข้าชมนะฮะ คนละสี่สิบบาทนะครับ ตรงบริเวณนี้ก็สำหรับใครที่เหนื่อยเมื่อยล้านะครับก็จะมีที่นั่งพักผ่อนนะฮะเป็นจุดชมวิวจุดหนึ่งนะครับของวัดเขาตะแบกแห่งนี้นะครับ ตรงบริเวณนี้ก็จะมีร้านค้าสหกรณ์นะครับมีน้ำดื่มมีเครื่องดื่มให้ดื่มนะครับดับกระหายดับเหนื่อยกัน วิววิววิวค่อนข้างสวยนะครับเนี่ยมองลงไปนะฮะ ตรงจุดที่เรานั่งพักตรงนี้นะครับช่วงที่ผมมานี่ดอกไม้กำลังบานสะพรั่งเนี่ย ได้บัตรมานะครับใบละสี่สิบบาทนะครับเป็นบัตรแข็งนะครับสองคนสี่สิบบาท เดี๋ยวไปไฮไลท์ของวัดเขาตะแบกนะครับก็คือนี่ฮะหลังจากที่ซื้อ บัตรมาแล้วนะครับคนละสี่สิบบาทนะครับเอ่อค่าเข้าชมค่า เอ่อที่จะไปเดินสกายวอล์กนะครับ ความสูงนี้มีรวมๆ ยี่สิบ สามสิบเมตรได้นะฮะ ต้องสวม ถุงครอบนะครับถุงครอบรองเท้าอีกทีหนึ่งนะครับ ใครที่จะเข้าไปเดินในสกายวอล์ก บริการฟรีนะครับตรงจุดนี้นะฮะ เสร็จแล้วนะครับ เข้าไปได้เลยนะครับ ยื่นบัตรให้เจ้าหน้าที่แล้วก็เดินเข้าไป เที่ยวชมความงามนะครับของสกายวอล์ก ของวัดเขาตะแบกแห่งนี้นะครับ นี่ฮะความสูงผมว่าน่าจะร่วมยี่สิบเมตรได้นะครับเออสามสิบเมตรได้โทษทีนะครับก็ถือว่าสูงพอสมควรครับ ก็เป็นระยะความสูงที่กำลัง
เขาให้เดินกระจกก็ไม่มีใครเดินกระจก
น่ากลัวแล้วก็หวาดเสียวทีเดียวนะฮะ
เอาเว้ย
เท่าที่มีข้อมูลนะครับ เท่าที่มีข้อมูลคือ การเข้ามาเที่ยวชมสกายวอล์คแห่งนี้นะครับ เขาจำกัดจำนวนคนที่จะเข้ามาในรอบละไม่เกิน หนึ่งร้อย คนนะครับ แต่ที่ผมมาในครั้งก่อนนะก็ครั้งนี้นะครับ ก็เป็นวันธรรมดานะครับ ประชาชนก็ถือว่า ไม่เยอะนะครับ ก็สามารถที่จะเดินเข้ามาได้เลยไม่ต้องรอนะครับ แต่เสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดยาวนี่ผมไม่แน่ใจนะครับว่า คนเยอะแค่ไหนนะครับ แต่เขาจำกัดไปที่ หนึ่งร้อยคนนะครับ
เออเนี่ยนะถ่ายวัยรุ่นเลยนะ
วัยรุ่นนะครับ <laughs> วัยรุ่นหนุ่มสาวก็จะชิวๆหน่อยเดินสบายๆนะครับ ผู้สูงวัยหรือคนแก่ที่มี ความ กลัวความสูงนะครับ ก็ <laughs> จะไม่ค่อยเดินบนกระจกนะครับ เท่าที่สังเกตนะฮะ เดินแอบๆนะฮะ นี่ครับ มองทะลุกระจกลงไปด้านล่างนู่นนะครับ ผมว่ามี สามสิบ เมตรได้นะครับ สะพานสกายวอล์คของที่นี่นะครับ มีความยาวประมาณ สองร้อย เมตรนะครับแต่จริงๆพื้นที่เป็นกระจกนี้จะอยู่ราวๆประมาณสัก เอ่อ สัก ห้าสิบ เมตรได้นะครับ เท่าที่ผมกะด้วยสายตานะครับ อากาศดีนะครับ นี่ฮะ อากาศดีมากนะครับ ลมพัดเอื่อยๆเย็นสบายๆนะครับ ถ้าวันไหนมาแดดไม่จัดนะฮะ ก็ถือว่าโชคดีไปนะครับ วิวหรือบรรยากาศสวย เนี่ยผมเห็นนะ ก็ อาจจะบางคนก็กลัวนะครับ กลัวความสูง
กะกะจะไม่มองข้างล่างนะแต่ก็ต้องมองอ่ะ
แต่ถ้าเป็นรุ่นๆ เอ่อ เป็นรุ่นๆนะ คนหนุ่มคนสาวนี่ก็เดินชิวๆสบายๆนะครับ คนสูงวัยอย่างเรานี่โอ้โห ก็ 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 ก็เสียวเหมือนกันนะครับ คืออดมองไม่ได้นะครับ อดมองที่พื้นไม่ได้นะครับ
กลัวเหรอ
เรือ
เดินเลยปล่อยเดินเลย
เรือทางนี้ลูกทางนี้ทางนี้
เนี่ยก็พาน้องแมวมาเดินด้วยนะครับ เฮ้ยไม่กลัวเลยนะ เป็นวิวที่ค่อนข้างสวยนะครับ สวย สวย สวยงามนะครับ สำหรับสกายวอล์คแห่งนี้นะครับ ก็อยู่ไม่ไกลกรุงเทพนะครับ อยู่ที่ศรีราชาชลบุรีนี่เองนะครับ ใครที่มีโอกาสผ่านไปผ่านมานะครับ ก็แวะมาเที่ยวชมความงามของเขาตะแบกแห่งนี้ได้นะครับ ก็เป็นจุดเช็คอิน เป็นจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งที่ ที่แนะนำนะครับ อาจจะต้องใช้พลังใช้แรงนิดนึงนะครับ ในการขึ้นมาบนนี้นะครับ เพราะว่า มันเป็นวัดที่อยู่บนเขานะครับ ก็คิดว่าไม่เหนือบ่ากว่าแรงนะครับ ผมก็เห็น เอ่อ คน เอ่อ ผู้สูงวัยนะครับ ขึ้นมานี่ก็หลายคนเหมือนกันนะครับ ก็สามารถที่จะขึ้นมาถึงได้นะครับ นี่ฮะ บางคนก็ ก็ ก็กลัวนะครับ ก็ไม่กล้าเดินที่พื้นกระจกเลยนะครับ ก็เดินแอบๆไปนะครับ กระจกนี้ใสวิ่งเลยครับมองเห็นพื้นข้างล่างนี่โอ้ก็ถ้า ถ้ากลัวก็ก็กลัวนะครับแต่ถ้าไม่กลัวก็ชิวๆนะครับสวยงามนะสบายๆนะ ผมเห็นเด็กรุ่นๆนะครับเดินกันเจียวจ้าวเจียวจ้าวสนุกสนานนะครับ แต่คนที่มีอายุอย่างเรานี่บางบางทีก็ อดหวาดเสียวไม่ได้นะครับ สะพานสกายวอล์กที่นี่นะครับเขามีเวลานะครับก็คือก็คือจะเปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าจนจนถึงห้าโมงเย็นนะครับ สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ สำหรับใครที่มีโอกาสเที่ยวเอ่อที่จะแวะมาเที่ยวนะครับก็ คำนวณเวลานิดนึงนะครับถ้ามาช่วงเย็นมากๆนี้ก็คืออาจจะใช้เวลาค่อนข้างสั้นนะครับในการที่จะมาเที่ยวชม เอ่อสกายวอล์กแห่งนี้นะครับ
หนูว่าที่เนี่ยมันสูงกว่าเลย สูงกว่าไหม มันสั้นไง
ที่เห็นนะครับที่เห็น
เลยมันเหมือนเกาะ
องค์พระใหญ่ตัวนู้นนะครับก็คือ
ภูเขาอ่ะใช่ไหม มันจะปีนขึ้น
ทางวัดกำลังก่อสร้างนะครับเป็นหลวงพ่อโสธรนะครับ ก็ถือว่าตอนนี้มาได้สักประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ละมั้งนะครับ เพราะว่าเมื่อสองปีที่แล้วที่ผมมานี่ก็มีแค่ฐานนะครับ ตอนนี้ก็ประกอบตัวองค์พระแล้วนะครับ ก็ยังเห็นมีช่างนะครับมีช่างทำอยู่ข้างบนอยู่นะครับก็คิดว่าอีกไม่นานคงจะ เปิดนะครับ แล้วก็จุดที่เพิ่มขึ้นมานะครับตรงนี้ก็คือ เป็นกล้องส่องทางไกลนะครับก็หยอดเหรียญสิบบาทนะครับก็สามารถที่จะดูวิวของ ชลบุรีได้นะครับ เป็นวิวมุมสูงนะครับ ก็ค่อนข้างสวยงามทีเดียวนะฮะ ขากลับนะครับไม่ได้กลับทางเดิมนะครับก็จะมีทางวนลงมาอีกทางหนึ่งนะครับเนี่ย หลังจากที่เดินสกายวอล์กเอ่อเที่ยวชมความงามของธรรมชาติของวัดเขาตะแบกแห่งนี้แล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นขากลับนะครับขากลับที่จะกลับลงไปสู่ด้านล่างนะครับ เดินมาเหนื่อยๆนะครับตรงนี้ก็จะมี มีอาหารมีเครื่องดื่มนะครับใครที่หิวใครที่กระหายนะครับ นี่ฮะมีก๋วยเตี๋ยวมีอาหารตามสั่งนะครับมีเครื่องดื่มต่างๆไว้คอยบริการนะครับ ก็สามารถที่จะซื้อขาเอ่อซื้อหา กันได้นะครับตรงนี้นะครับ ทางลงก็จะเป็นอีกทางหนึ่งนะครับนี่ครับก็ เดินลงมาเรื่อยๆนะครับ ก็มีร่มเงานะครับมีร่มเงาบดบังแสงแดด ก็ถือว่าดีนะครับเป็นธรรมชาตินะครับ ไม่ถึงกับร้อนมากนะฮะ แต่ตอนนี้ก็
เสร็จแล้ว
เริ่มเหนื่อยแล้วเพราะว่า
กลับบ้าน
ทั้งขึ้นทั้งลงนะครับ
เขาเรียกไผ่ตรงหรือไผ่สีสุก
ใช้พลังงานค่อนข้างเยอะนะครับโดยเฉพาะ บริเวณเท้าหรือหัวเข่านะครับ ขอบคุณนะครับ